สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว 168 Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค สวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือ มีดหมอ เทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสะทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่สะแสวงหาคนนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับ เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆนะครับ และถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเองนะครับ คลิปนี้นะครับก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีวัตถุมงคลนะครับ มาให้เพื่อนได้ศึกษานะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ พร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับ 097-019-5618 นะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ แต่ว่าช่วงนี้นะครับก็ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับ เนื่องจากผมได้เปลี่ยนหน้างานใหม่นะครับ ดังนั้นนะครับอีกหนึ่งช่องทางที่จะทำให้นะครับเพื่อนๆได้เช่าหาวัตถุมงคล นะครับ โดยที่ นะครับไม่ต้องรอรุ้นนะครับ นั่นก็คือ Facebook Fanpage นะครับ เพราะว่าถ้ารอผมนี่บางทีทักผมมาแล้วนี่ บางทีปิดไม่ทันนะครับ เพราะว่าหลายท่านเลยทักมาแล้วนี่นะครับ ก็คือถ้า เพื่อนๆนะครับ อยู่ใน Facebook Fanpage ด้วยก็ให้ทักไปที่แอดมินนะครับนั่นจะชัวร์กว่านะครับเพื่อนๆนะครับ Facebook Fanpage ของเราก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ คนติดตามตอนนี้ 7,700 แล้วนะครับ ก็จะมีวัตถุมงคลลงเยอะแยะมากมายนะครับ เข้าไปศึกษาข้อมูลกันนะครับเพื่อนๆนะครับ เผื่อจะมี สักรายการนะครับที่ เป็นสเปคนะครับ อยู่ในสเปคของเพื่อนๆนะครับ ก็ทักแอดมินได้เลยนะครับ ทักไปพูดคุยกันได้นะครับ คุณโอนเงินมาให้คุณได้ของแน่นอนนะครับ รับประกันแท้ตลอดชีพนะครับ หรือใครอยากจะเปลี่ยนวัตถุมงคลเป็นเงินก็นะครับ ทักแอดมินได้นะครับ แล้วก็ส่งรูปมานะครับ ซึ่ง นะครับเราก็รับเช่าเช่นกันนะครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาพบกับนี่เลยนะครับ มีดอันดับหนึ่งของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ นั่นก็คือมีด 8 รอบ 9มงคล นะครับอายุ 96 ปีเมื่อปี 60 นั่นเองนะครับ เล่มนี้ก็เป็นขนาด 5 นิ้วนะครับขนาด 5 นิ้วเนี่ยนะครับ จะตอกลายหน้าเกี้ยวนะครับเพื่อน นะครับแบบนี้เลยนะครับ ผมถือว่าสัดส่วนของมีด 5 นิ้วรุ่น 8 รอบนี้เป็นมีดที่สวย ที่สุดนะครับเท่าที่ผม สัมผัสมานะครับเป็นใบทรงจะสวยงามมากนะครับ อย่างเล่มนี้นี่นะครับก็คือเจ้าของเดิมเนี่ยนะครับเล่มนี้นี่ ดูจากไม้จากแหมนี่ แล้วก็ดูจากซองเดิมนะครับ คือเจ้าของเขานี่ ได้มาแล้วเก็บยาวเลยนะครับเพื่อน นะครับแทบจะไม่ได้ใช้นะครับ ดังนั้นนะครับทำให้นะครับการที่ไม่ได้ลงน้ำมันนะครับก็จะทำให้ใบมีดนะครับ ก็คือจะไม่สวยวิ้งนะครับเพราะถ้าสวยวิ้งวิ้งเลยเนี่ย นะครับจะเป็นคล้ายๆปีกแมลงทับนะครับสำหรับเหล็กน้ำพีนะครับ หลังเล่มนี้ก็ จะหย่อนสวยเฉพาะใบนะครับแต่ก็ราคาก็ สมเหตุสมผลนะครับตอนนี้นี่ทุกสภาพนี่มีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันหมดนะครับ สวยๆนี่ทะลุ 25,000 ไปแล้วนะครับมีด8รอบแบบนี้นะครับเพื่อนนะครับสวยๆนี่ทะลุ 25,000 ไปแล้วนะครับ งั้นเล่มนี้ก็นะครับก็ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่า คนที่เขามองเห็นโอกาสนะครับเขาไม่รอนะครับ จะยังไงก็พุทธคุณเท่าเดิม นะครับอย่างเล่มนี้ถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับจะเว้นแต่การเก็บรักษาใบเท่านั้นนะครับที่ นะครับเจ้าของเดิมเขาเก็บมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เหล็กน้ำพีนี่ถือว่าเป็น ของธนสิทธิ์นะครับมีฤทธิ์ในตัวนะครับการจะเอาเหล็กน้ำพีมา ทำเป็นใบมีดนี่จะต้องมีการบวงสรวงนะครับ บอกกล่าวเทวดานะครับให้ถูกต้อง นะครับถึงจะ เจอนะครับแล้ว บ่อเหล็กน้ำพีที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คือบ่อที่อุตรดิตถ์นั่นเองนะครับ นอกจากเหล็กน้ำพีแล้วก็ยังมีชนวนมวลสารเยอะแยะมากมายนะครับที่อยู่ใน นะครับใบมีดนะครับ ด้ามและฝักทำจากเสาไม้โบสถ์เก่าอายุ230กว่าปีสมัยอยุธยาเลยนะครับเพื่อน5 นิ้ว 8 รอบแบบนี้สร้างเพียง300 เล่มนะครับ ส่วนใบก็จะเป็น เหล็กอาถรรพ์ต่างๆนะครับ แต่ไม่ใช่เหล็กอาถรรพ์รุ่นใหม่นะครับแต่เป็นเหล็กอาถรรพ์เก่าๆทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล็กยอดเจดีย์กระสุนปืนใหญ่โบราณ นะครับ หอกดาบโบราณนะครับ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็น ของที่เป็นอาถรรพ์นะครับซึ่งเหล็กอาถรรพ์เหล่านี้จะไม่ให้โทษนะครับ ถ้าเอามาทำเป็น อาวุธหรือเครื่องรางป้องกันตัวเนี่ยจะมีฤทธิ์ในทางปกป้องคุ้มครอง ป้องกันนะครับ นะครับจะไม่มีโทษนะครับจะไม่ให้โทษเลยนะครับดังนั้นนะครับไม่ต้องกลัวนะครับใครที่อ่านข้อมูลแล้วรู้สึกเสียวๆนี่ นะครับ ถ้ามีอยู่ในมือนะครับไม่กล้าใช้บูชาก็ทักมานะครับเดี๋ยวผมจัดการให้ นะครับผมนะครับปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอามาให้ชมกันนะครับ ว่าจะอัดหลายครั้งแล้วก็ลืมนะครับแยกกล่องไว้นะครับเดี๋ยวอัดคลิปเสร็จแล้วส่งให้แน่นอนนะครับ ท่านนี้ก็เป็นลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็ขอให้เฮงรวยๆนะครับทุกท่านเลยนะครับที่เป็นลูกค้าอุดหนุนกันก็ขอให้ เฮงๆรวยๆนะครับ ปราศจากโควิดนะครับรอดพ้นกันทุกคนนะครับ แล้วก็ขอให้เศรษฐกิจดีวันดีคืน นะครับจะได้มีเงินมานะครับเช่าหาวัตถุมงคลกันนะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาเน้นนะครับ นี่เลยนะครับปี 6162 ผมรับเข้าวันนี้นะครับ ทางร้านนี่นะครับ ถ้าใครจะทักมาขายนี่ให้ทักให้ส่งรูปสวยๆมาก่อนนะครับคุยกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าผมโอเคนี่ก็คือ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับสามารถ ส่งวัตถุมงคล มานะครับถ้าผมตกลงนี่ผมจะให้ที่อยู่ไปเลยนะครับเพื่อนๆค่อยส่งมานะครับพอส่งมาแล้วนี่ผมดูแท้แล้วนี่นะครับ ตอนแรกอันดับเบื้องต้นนี่ก็คือคุยราคาก่อนนะครับว่าถ้าสวย หรือแท้สวยอะไรยังไงนี่คุยกันราคาเท่าไหร่นะครับแล้วมาถึงนี่เป็นยังไงก็ต่อรองราคากันอีกทีนะครับ ทันทีที่ของมาถึงนะครับผมเช็คดูเรียบร้อยแล้วคุยกันเรียบร้อยก็ผมก็โอนเงินเลยทันทีนะครับ สำหรับ มิจฉาชีพเยอะนะครับถ้าจะ ขายของให้ผมแล้วให้ผมโอนแล้วให้คุณส่งนี้นะครับผมมีตัวตนนะครับแต่คุณ ยังไม่มีตัวตนสำหรับผมนะครับ ก็คือมัน มิจฉาชีพมันเยอะนั่นเองนะครับเพื่อนนะครับแต่ผมนี่นะครับเปิดร้านมานะครับนานนะครับดังนั้นนี่ จะให้ชัวร์นี่ถ้าเป็นไม่เคยแต่ถ้าเคยซื้อขายกันประจำแล้วนะครับผมโอนเงินให้นะครับ 40,000 50,000 เป็นแสนผมก็โอนนะครับแต่ถ้ากับแต่สำหรับลูกค้าใหม่นะครับหรือคนที่จะปล่อยเช่าวัตถุมงคลนะครับหน้าใหม่นะครับ ส่งมาก่อนเลยนะครับเพื่อนนะครับ อย่างชุดนี้ก็เช่นกันนะครับรับเข้ามานี่นะครับ ทั้งหมดมี13เล่มนะครับ แท้อยู่8นะครับ ที่เหลือ นะครับ5เล่มนี้ต้องส่งคืนนะครับเพื่อนดังนั้นคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้นะครับเก๊แท้นะครับ เป็นยังไงนะครับ อย่าง นะครับมีดแท้ๆนี่ครับมันจะดูสบายตาก่อนนะครับ สำหรับท่านที่มอง หรือเคยผ่านมือเยอะนะครับ อย่างปีเก่าๆอย่างนี้อย่างเล่มนี้นี่ปี61นะครับใบก็จะวิ้งๆแบบนี้นะครับ ลายต่อก็จะลึกคมชัดนะครับร่องเลือดนะครับร่องเลือดก็จะเป็นรอยเจียนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปแล้วก็นะครับขอเวลานิดนึงครับช่วงนี้ไม่ค่อยว่างแต่เดี๋ยวผมจะทำให้แน่นอนครับวันหยุดนี้ นะครับ ผมจะบอกรายละเอียดเลยนะครับอย่าง61นี่จะมีร่องเลือดแบบนี้นี่จะใช้เจียเอานะครับแล้วก็ นะครับ ลายของใบมีดนี่ก็จะลึกคมชัดนะครับ ส่วนใบก็จะออกวิ้งวิ้งนะครับ อันนี้เป็นเสมาใบโพนะครับหรือเสมาเต็มใบนะครับเพื่อน นะครับแล้วก็ที่สังเกตนะครับ เลข2ไทย นี่ครับดูตรงมันจะเป็นขีดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบนะครับเลข2ไทย นะครับ มันจะไม่ค่อยชัดนะครับเพื่อนแต่ถ้าเป็นของเก๊นี่ นะครับ มันจะมีหยักๆข้างล่างนะครับมันจะไม่เป็นขีดตรงนะครับ ซึ่งแถวล่างนี้เก๊ทั้งหมดนะครับเพื่อนๆดูเดี๋ยวผมให้ไล่ดู นะครับดูหางนาคนะครับ นี่นะครับใครไปเห็นในกลุ่ม Facebook มีอยู่เจ้าเดียวเลยนะครับไม่ใช่เจ้าเดียวสิผมเห็นอยู่หลาย user นะ ประมาณ5 user นะครับ ที่ขายมีดแบบนี้นะครับดูเหล็กมันจะออกบวมๆเห็นไหมครับมันจะไม่ใช่เหล็กตี นะครับมันจะออกบวมๆนะครับแล้วหางนาคก็จะประมาณนี้ครับลายจะเอกลักษณ์เลยนะครับจดจำได้เลยครับของเก๊นะครับหางเนี่ยคล้ายๆกันเห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับ มันอาจจะไม่ชัดนะเดี๋ยวไปไล่ดูที่ Facebook Fanpage นะครับ ผมจะลงให้แน่นอนนะครับสัญญา นะครับนี่เลยนะครับหางมันจะคล้ายๆกันหมดนะครับ หางนาควันนี้คือเก๊ไปเลยนะครับเพื่อนๆให้ตีเก๊ไปก่อน นะครับมันมีจุดดูหลายอย่างนะครับนี่ครับหางนาค นะครับแม้แต่เสมาใบโพธิ์แบบนี้ก็ไม่เหมือนเมื่อกี้นะครับอย่างเล่มเมื่อกี้นี่เป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับดูเหล็กนะครับเนื้อเหล็กเนี่ยจะดูรู้เลยนะครับ แล้วก็จะมาดูแหมนะครับส่วนแหมนี่ก็ดูยากแน่นอนนะครับแต่อันนี้ ปี61แต่แหมนี่ใหม่กิฟเลยครับยกคิ้วด้วยนะครับยกคิ้วกับไม่ยกคิ้วเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะบอก แหมยกคิ้ว จะมีลักษณะ เป็นนูนๆตรงนี้ขึ้นมานะครับ นี่นะครับจะนูนนะครับทั้ง ฝักด้วย นะครับ พอดีวันนี้ไม่ได้หยิบของแท้มาอันนี้คือเล่มเก๊เมื่อกี้นะครับแต่มันเป็นยกคิ้วก็เลยให้ดูนะครับยกคิ้วเป็นแบบนี้นะครับ มันจะนูนๆนะครับเอาเปรียบเทียบกับอันนี้ธรรมดา นะครับมันจะเรียบ นะครับมันจะเรียบมันจะไม่นูน นะครับยกคิ้วมันจะนูนขึ้นมานะครับเขาเรียกแหมยกคิ้ว นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเรียบๆนะครับแต่ถ้าเป็นยกคิ้วนี่มันจะ นูนขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับเพื่อน นะครับ อันนี้61นะครับแกะ เป็นรูปยักษ์ท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วราคามันน่าจะแพงมากครับแต่เล่มนี้นี่โคตรถูกเลยนะครับเพราะว่าเป็นของเก๊นั่นเองนะครับ หางนาคนะครับดูดีๆนะครับหางนาคนะครับดูอีกรอบนะครับ ดูจะจำลักษณะนาค นะครับ จะฝีมือเดียวกันนะครับ โค้ด97เนี่ยผมยอมรับอยู่ว่า ถ้ามุมแสงไม่ดีนี่มีสิทธิ์โดนเหมือนกันผมก็ยังมีสิทธิ์โดนนะครับดีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผม ซื้อมาแล้วคืนได้นะครับแล้วผมตอนนั้นเนี่ยผมขยาดเหมือนกันนะครับ97แต่ถ้ามีดที่ผ่านมือผมไม่ต้องกลัวนะครับเพื่อนๆอย่างวันนี้ก็เขาทักมาขายนี่ผมก็คืนหมดนะครับ คือผมไม่อาศัย คือไม่จำเป็นนะครับเพราะว่านี่นะครับแค่นี้ก็เหลือๆแล้วนะครับ เพราะว่า ผมจะไม่ให้เพื่อนๆผมโดนแน่นอนนะครับใครที่เป็นลูกค้าผมจะไม่ต้องโดนของเก๊ปีลึกๆแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะมีดที่ผ่านมือผมนะครับ รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับ ถ้าเจออย่างนี้นี่ผมว่าเพื่อนๆแยกไม่ออกแน่นอนนะครับ มันคล้ายกันหมดนะเพื่อนๆดูนะครับมันไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ แต่ข้อแตกต่างก็จะมีอันที่บอกแหละครับก็คือใบเหล็กมันจะไม่เหมือนกันนะครับเหล็กที่ตีมันจะดูเหมือนแกร่งเหมือนแน่นนะครับ เหมือนผ้าเหรียญนะครับที่ปั๊ม ออกมามันก็จะผิวมันก็จะตึงประมาณนั้นแหละครับ เพราะเหล็กพวกนี้เป็นเหล็กตีนะครับไม่ใช่เหล็กอันนี้น่าจะเป็นเหล็กสำเร็จรูปนะครับเพื่อนแล้วมาตอกลายเอา แล้วลายใกล้ๆกันนี่น่าจะเป็น ประมาณปั๊มเหมือนเหรียญนะครับปั๊มเป็นลายลงไปเลยแบบนี้นี่โอ้โหถ้างั้นวันหนึ่งนี่ผลิตได้ไม่รู้กี่เล่มนะครับ ลงทุนเล่มละไม่กี่ร้อยนะครับเล่มละ100 200นะครับนี่ครับทั้งด้ามทั้งฝักนี่ ตีไปสัก200นะครับมาขายเล่มละ1,000หรือ800เอา800ก็พอ โอ้รวยเลยครับเพื่อนๆนะครับ อย่างนี้นี่เห็นไหมครับมันจะวิ้งวิ้งนะครับ แล้วก็เลข2ที่ผมบอกนะครับพศนะครับเพื่อนๆนะครับ มันก็อาจจะทำได้แหละต่อไปแต่ว่าไอชุดเก่าเนี่ยมันยังอยู่เยอะอยู่ที่ทำออกมาแล้วเป็นเลข2นี่ครับมันจะไปขีดตรงนะครับ ตรงเลข2ตรงนี้มันจะขีดตรงมาแบบนี้แต่ถ้าเป็นของเก๊นี่อันนี้นี่ของแท้อีกเล่มหนึ่งนะครับจะเห็นนะครับเลข2มันจะขีดตรงนะครับ ไม่ค่อยชัดนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวไปดูใน Facebook Fanpage นะครับ นี่นะครับเป็นกระแทบทุกเล่มนะครับ นี่นะครับเลข2มันจะข้างล่างมันจะหยักนะครับ มันจะหยักนะครับ กี่เล่มก็หยักเหมือนกันหมดนะครับ นี่นะครับมันจะไม่เป็นเส้นตรงนะครับตรงเลข2นะครับอันนี้ก็คือต่อไปมันอาจจะเก๊ได้อีกเพราะว่ามันไม่ได้เก๊ยากนะครับแต่บังเอิญมันเป็นเอกลักษณ์ของเก๊ชุดนี้นั่นเองนะครับมันยังมีเกลื่อนอยู่ใน Facebook นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆดู เหล็กไม่เป็นนะครับดูลายไม่เป็นนี่เฟดนะครับหางนาคนี่ นะครับแล้วก็โค้ดนี่ เขาซูมให้ดูเลยนะครับเพราะว่าโค้ด97เนี่ยมันดูยากเหมือนกัน นะครับ ส่วนเรื่องแหมนี่ผมเองก็ยังไม่แม่นนะครับแต่ไอ้คำว่าไม่แม่นนี่ก็คือผมไม่สามารถอธิบายได้เท่านั้นเองแต่ผมมองปั๊บผมก็รู้ว่าเนี่ยแท้ นะครับอย่างชุดข้างบนนี่แท้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยแบ่งปันนะครับไม่เก็บไว้ นะครับหรือถ้าแบ่งปันแล้วไม่มีใครเอาผมเก็บได้แน่นอนนะครับเพราะยังไงซะเขาก็หา ปี61ไม่มีอีกแล้วนะครับก็มีเท่าที่ เขาสร้างขึ้นมานะครับซึ่งไม่เยอะนะครับ61กับ62นะครับชุดข้างบนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาแบ่งปันนะครับเพื่อนๆส่วนข้างล่างนี้ก็เก๊ก็จะส่งกลับคืนนะครับ ก็ใครที่อยากจะรู้เก๊แท้ก็เช็คก็ส่งมาให้ดูนะครับถ้าผมมีเวลาผมก็ตอบให้นะครับเพื่อนนะครับ แต่ตอบให้แล้วก็อย่าให้ปัญหามาถึงผมนะครับผมบอกเลยว่าผมเก่งกว่าแอดมินหลายๆท่านนะครับแล้วก็ซื้อ ดูเก๊แท้ด้วยตัวเองไม่ต้องพึ่งใคร เมื่อก่อนนี่ผมเข้ามาใหม่ๆนี่ผมเข้ามาประมาณสิงหาปีไม่ใช่ผมเข้ามาประมาณมิถุนากลางปี63นะครับผมเข้ามาตอนนั้น ช่วง สิงหากันยานี่ผมยังบางทีเจอรุ่นอะไรนี่ผมยัง ทักไปถามแอดมินบางท่านอยู่นะครับยังขอความรู้แต่หลังจากนั้นมานี่นะครับไม่มีโดนนะครับเพราะว่า ผมมีดผ่านมือผมเยอะมากเยอะมากครับ ไม่ได้เพราะความเก่งไม่ได้เพราะความเฮงอะไรหรอกครับบารมีของหลวงพ่อล้วนๆนะครับ ท่าน นะครับเหมือนกับท่านมอบหมายให้ผมมาเผยแพร่บารมีนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วเพื่อนๆไม่ต้องกลัวครับเครดิตดีนะครับไม่ต้องกลัวว่า ได้ไปแล้วจะเก๊นะครับไม่ต้องไปแห่ไหนหรือจะแห่ก็ตามสบายนะครับเพื่อนๆนะครับรับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับ ถ้าเก๊ๆแบบนี้นี่ผมส่งคืนนะครับอันนี้ผมไม่ได้โอนเงินซื้อก่อนนะผมบอกเลยว่าผมไม่มั่นใจนะครับอยากขายผมใช่ไหมอยากขายให้ส่งมาเลยนะครับแล้วเขาก็ส่งมาจริงๆแล้วผมก็โอนเงินเฉพาะชุดข้างบนนะครับโอนเงินไปเรียบร้อยแล้ว นะครับซื้อจริงโอนจริงครับไม่ต้องกลัวนะครับใครที่มีอยากจะนะครับปล่อยบูชานี่นะครับ ผมรับเช่านะครับ เก๊แท้เป็นยังไงนี่ผมจัดการให้แน่นอนนะครับคลิปนี้นะครับก็ขอบารมีของเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนนะครับจงบรักษาและดลบันดาลให้เพื่อนๆนะครับมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มลายสิ้นไปนะครับขอให้มีความสว่างต่างๆโลกต่างๆตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเลยครับผม สาธุครับผม